พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Acer Explore Beyond Limits สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยค่ะ จันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มตรงและช่วงเวลา แปดโมงเช้านะคะ กับข้อมูลวันจันทร์ค่ะ ที่พิเศษสำหรับคุณเพื่อนช่างและผู้ประกอบการค่ะ ต่อเนื่องจากวันจันทร์ที่แล้วนะคะ ที่เราได้พูดคุยกันถึง สิบ เคล็ดลับของการเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกในเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ข้อที่สองในเรื่องของการมีสัมพันธ์ที่ดีกับนายทุนนะคะ แหล่งเงินของเราที่เราจะมาใช้ในการทำธุรกิจ ข้อที่สามค่ะ เรื่องของทีมงานที่ดีมีประสิทธิภาพ ส่วนข้อที่สี่ก็คือจะต้องมีเวลาพักบ้างนะคะ take a break บ้างค่ะ ส่วนข้อที่ห้าเขาจะบอกว่ามีภาพที่มันชัดเจนเกี่ยวกับความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้นั่นเอง ข้อที่หกสุดท้ายที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้เกิดประโยชน์สำหรับธุรกิจของเรานะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้อยู่แล้วแหละ เพราะเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ มีอยู่ในตัวของทุกคนอยู่แล้วสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการ
ถูกต้อง
แต่อยู่ที่ว่าจะมีข้อไหนมากข้อไหนน้อยนะคะ ข้อไหนน้อยก็เสริมเข้าไปนะคะ ให้ความสำคัญเขามากขึ้นและเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
และสำหรับข้อนี้ที่ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับคนเป็นผู้ประกอบการก็คือจะต้องมีการวางแผนในหัวตลอดเวลา
เขาเรียกว่าเป็น plan ahead คือเป็นการวางแผนล่วงหน้า
ค่ะ
ถามว่าเพราะว่าจริงจริงๆอะไรเกิดขึ้น คุณทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการทำงานประจำ
ค่ะ
งานประจำก็คืออย่างบอกงานประจำแปลว่างานเนี่ยคือมันมาต่อเนื่องแบบเขาเรียกว่าคาดการได้
อือฮึ
คาดเดาได้ แล้วก็ไม่มีอะไรมาแข่งขันกับคุณ
ค่ะ
คุณกำลังแข่งกับตัวเอง หรือว่าอาจจะมีเพื่อนข้างๆคุณที่เป็นคู่แข่ง แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นคู่แข่งที่ว่ามันจะมากินเลือดกินเนื้อกัน
ค่ะ อือฮึ
แต่ประเด็นคือเมื่อคุณทำธุรกิจแล้วครับ ธุรกิจเนี่ยมันเป็นการเปิดกว้าง มันเหมือนกับเป็นเป็นมหาสมุทรผืนหนึ่งที่คุณจะเจออะไรอีกหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่คราวนี้อย่างที่บอกว่าคือมหาสมุทรมันใหญ่มาก มันก็มีเรือหลายลำที่จะไปเก็บเกี่ยวตัวปลาเนี่ยมา
อือฮึ
บางคนก็ไปที่ที่ว่าปลาปลาเยอะแต่
ค่ะชุกชุม
แต่อย่างที่บอกปลาเยอะแล้วเรือเยอะ
ใช่เป็นเรื่องปกติ
ก็จะมีก็จะมีอะไรก็จะมีเรื่องของการแข่งขัน
การแข่งขัน ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการแข่งขันอย่างนี้ ซึ่ง มองแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
คุณควรจะมีข้อ หก ครับ plan ahead
อือฮึ
plan ยังไงเอ่อเราควรจะต้องทำหนึ่งก็คือ plan รายวัน
ค่ะ
กับ plan รายสัปดาห์
อือฮึ
คือ plan รายเดือนก็อาจจะมีได้นะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วคือเอาสองอย่างให้ได้ก่อน คือ plan รายวันกับ
ค่ะ
plan รายสัปดาห์
อือฮึ
plan รายวันเนี่ยเอ่อเราลอง plan กันดูว่าความเป็นจริงเนี่ยคือเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำกิจกรรมบางอย่างที่ต้องทำ
ค่ะ อือฮึ
กับที่ควรทำ
ค่ะ
ที่ต้องทำหมายความว่าคือมันยังไงเป็นเรื่อง routine ไงเป็นเป็นงาน routine สำคัญสำคัญเนี่ยต้องทำกับงานที่ควรทำคือเป็นงานริเริ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์มันจะเป็นการใช้สมองสองซีกไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราแบ่งได้นะคนที่ใช้ เขาเรียกว่ากำหนดเวลาได้อย่างถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
มัน balance ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าต่อวันเนี่ยคือคุณใช้เวลาหรือว่าเสียเวลาไปเท่าไหร่บางคนว่าเนี่ยผมใช้เวลาเท่านี้ไปทำอะไรมันบอกว่าเนี่ยโหผมโคตรฆ่าเวลากับเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าคือใช้คำเนี่ยเห็นไหมมัน negative กับ positive ต่างกันแล้ว
อือฮึ
เรื่องของการวางแผนการขายเหมือนกัน พวกเราสังเกตดูนะ มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดรายสัปดาห์นะ
ค่ะ
ลองสังเกตดูว่าการที่เราขายไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามาถึงจุดหนึ่งลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ที่เราต้องการกันแน่
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรบทวิจัยบทหนึ่งก็บอกว่าลูกค้าเก่าจริงๆแล้วเนี่ยคือจะนำมาซึ่งลูกค้าใหม่
ค่ะ ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถกุมใจเขาได้
ค่ะ
คุณไม่ต้องกังวลเลย
อืม
จะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายตลอดเวลา
อย่างต่อเนื่อง เหมือนกับว่าลูกค้าเก่าเนี่ยจะไปบอกต่อสำหรับลูกค้าใหม่
อ่า ใช่
อืม
มันเป็นจริงแล้วสำหรับธุรกิจจาน พี เอส ไอ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นจริงแล้วสำหรับหลายๆธุรกิจก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะใช่
เอาง่ายๆเราไปกินน้ำจะเป็นน้ำชาหรือว่าจะเป็นน้ำซอฟต์ดริงก์อะไรก็ตามแต่เรา
ค่ะ
มันมีให้ลองกี่ยี่ห้อ
ค่ะ
แต่แน่ๆเนี่ยเราชอบยี่ห้อหนึ่งหรือว่าเรากินยี่ห้อนี้แล้วติดใจเนี่ยเราก็คงจะต้องไปแล้วบอกยี่ห้อเดิม
ค่ะ
เราคงไม่มีหรอกว่าฉันเกิดมาฉันจะตั้งปณิธานเผาเผาผ้าทิ้งเลยบอกว่าเนี่ย
<chuckles> เออ
จะกินเฉพาะยี่ห้อที่แบบว่าคือจะกินไม่ซ้ำยี่ห้อกันอ่ะ
อะฮะ
คือปั๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เต็มแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
รวมถึงการไปซื้อหรือว่าไปกินแล้วถูกใจ แล้วก็ซื้อไปเผื่อคนอื่นด้วย เป็นการบอกต่อไปในตัว
ใช่ บางทีอะไรอย่างนี้บอกว่าคือพอพอลูกค้าเก่าเนี่ยถามว่าบางคนบอกพี่บางคนติดจานมาแล้วไม่รู้มันจะติดทำไมอีก
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไงพอมี เอช ดี ขึ้นมา
อือฮึ
อัปเกรดได้
ค่ะ
พอมีเครื่องรุ่นใหม่มีราคาโปรโมชั่นคุณก็เพิ่มจุดเพราะว่าทีวีสมัยนี้ราคาถูกมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะเหมือนเหมือนกันคืออะไรพอช่วงเทศกาลเดี๋ยวนี้มีอะไรไหมเอาจานไปแจกให้กับญาติผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
เห็นไหมมันเป็นเรื่องที่ว่าเราก็คือสมัยก่อนบอกตรงนะคือคาดไม่ถึงจริงๆแต่ตอนนี้เทศกาลสงกรานต์ขายดี
อือฮึ อื ม ใช่ค่ะ
ปีใหม่ขายดีเพราะว่าอะไรก็มีการไปแจก
ใช่ อา
อ่าแล้วก็ใครมีเขาเรียกว่าอะไรมีแขก
ไม่ค่อย
วี ไอ พี
ค่ะ
มีคนอ่ะคุณอยากจะเมื่อกี้จำข้อสองได้ไหม
ค่ะ
อยากจะให้ผู้จัดการแบงค์เนี่ยรู้จักเราดีๆติดจานให้สักใบหนึ่งเออแม่
ค่ะ <chuckles> อ่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะแต่ทีนี้ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนี่ยค่ะอยากให้พี่ชายขยายความนิดนึงว่าจำนวนของลูกค้าเก่าที่มีอยู่ในมือในขณะเดียวกันการทำธุรกิจเราก็ต้องการลูกค้าใหม่ที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้เราควรที่จะ
นั่นแหละ
balance ในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะการเอาใจใส่ลูกค้าเงี้ยยังไงบ้างอะคะ
ก็ลูกค้าใหม่เนี่ยเราต้องบอกว่าลูกค้าใหม่เป็นประสบการณ์ใหม่ใช่ไหมนั่นคือต้องทำยังไงก็ได้เนี่ยให้เขารู้สึกว่าตื่นเต้น
ค่ะ
หรือว่าเร้าใจกับสิ่งที่เราจะให้เขาโปรโมชั่นนะแต่ลูกค้าเก่าเนี่ยเขาต้องการอะไรครับจริงๆแล้วเขาต้องการ
อืม
เห็นเราเนี่ย ภาพลักษณ์เท่ากับเห็นข่าวดี
ค่ะ
นี่เคยสังเกตไหมช่างเนี่ยสมัยก่อนเราจะเจอเขาสองตอน
ค่ะ
ตอนแรกคือตอนจะมาเอาเงินเรา
ค่ะ
ตอนที่สองคือจะมาเอาเงินเราอีกที
<chuckles>
ตอนที่เราพลาดพลั้งทำเครื่องเสียแล้วเขาก็มาชาร์จตังเรา
เออ เออ
คุณเห็นไหมว่าช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาถึงอย่างที่บอกมันคือภาพลักษณ์ก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
แต่ตอนนี้ช่าง พี เอส ไอ เปลี่ยนไปเยอะ เรามีเอ่อเขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนี่ก็ส่งไปให้นี่ก็อัปเดตให้ดูเขาได้รับเสร็จปุ๊บเนี่ยหลายคนนะไปบอกต่อลูกค้า
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
หลายคนใช้โปรโมชั่นเหมาจ่ายโทรไปหาลูกค้าไม่มีไม่มีต้นทุนเลย
ค่ะ
มีแค่ต้นทุนค่าน้ำลายนั่นเอง แล้ว
ใส่ไปแล้วไง
ขับ ขับอะไรขับรถไปเนี่ยเจอร้านเจอบ้านที่ติดจานไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วคือว่าไปหาเขาเนี่ยคือไปบอกเขาหน่อยต่อไปเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วเฮ้ยปกติช่างมาต้องเสียตังค์ให้มัน
อืม ค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่ช่างมาปุ๊บเนี่ยคือไม่เอาข่าวดีมาเฮ้ยเออมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืมๆ อืม
พอมาสักพักคุณสังเกตเขาถึงแม้นะถ้าเขาจะไม่ซื้อคุณนะ
ค่ะ
คุณจะได้ของติดไม้ติดมือกลับมาหรืออย่างน้อยที่สุดนะเขาจะต้องบอกคุณว่าขอบใจนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะที่อุตส่าห์มาบอก
อืม ค่ะ
และเนี่ยมันพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งมันจะมี tipping point ว่าคำขอบคุณตรงนั้นจะแปลว่าเนี่ยเอ้ยช่างตอนนี้มีอะไรใหม่ๆไหมอยากจะมาติดเพิ่มอ่าคราวนี้เห็นไหมการที่คุณ
ค่ะ
plan ahead คุณ plan ข้างหน้าว่าคุณต้องไปตรงไหน
อืม อือฮึ
ทำอะไรบ้างแล้วก็รู้แล้วว่าภาพใหญ่เนี่ย ลูกค้าเก่าต้องการสิ่งเหล่านี้
อือฮึ
ในที่สุดเนี่ยคือเขาสามารถที่จะหาอะไรอะหาจุดที่ว่าหาเหลี่ยมมาขายได้
ค่ะ
ส่วนลูกค้าใหม่คุณไม่ต้องห่วงหรอกคือจะเจอเขาแล้วให้เขาประทับใจก่อนเนี่ยเล่นด้วยโปรโมชั่น
อืมเออก็เห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะสำหรับการดูแลคุณลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยโอเคอาจจะรู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะถามว่าวันหนึ่งมีเซอร์ไพรส์หน่อยมีอะไรที่มันพิเศษไปให้เขาเนี่ยเขารู้สึกดีและความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะต่อเนื่องยาวนานนะคะถามว่าวันเนี้ยถ้าเขาจะต้องแนะนำลูกค้าใหม่เพิ่มเติมเขาเป็นคนที่ใช้แล้วเนี่ยพิสูจน์แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่ามันดียังไงสำหรับเอ่อธุรกิจหรือว่าจานดาวเทียมของเรานะคะส่วนลูกค้าใหม่ก็อย่างที่พี่แชร์บอกค่ะจัดโปรโมชั่นให้เขาตื่นตาตื่นใจก่อนพอเขาได้เป็นลูกค้าของเราปั๊บพอหลังจากนั้นคือเป็นลูกค้าเก่าและเราก็ดูแลเขาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นลูกค้ากันอย่างยาวนานค่ะและกับการเป็นผู้ประกอบการเองอะค่ะเขาบอกว่าจะต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลา
ใช่ อืมก็คือเขาเรียกว่าอย่าหยุดนิ่ง
ค่ะ
เอ่อการเรียนรู้ก็คือบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยพวกเราต้องไปดูจากประวัติศาสตร์นะเราไม่ได้พูดกันเองคือคือว่า คุณเห็นไหมว่าคนที่ขายไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยเขาเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเมื่ออายุ หกสิบ
ค่ะ
เลครอกก็คือเริ่มธุรกิจเมื่ออายุประมาณสัก สี่สิบสอง แล้วก็กว่าจะพัฒนาแล้วก็ธุรกิจจะมาดีได้ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ กว่าเหมือนกัน นิกจำตัว ซี อี โอ ของ Starbucks ได้ไหมเขาก็
ค่ะ Howard Schultz
เป็นอ่า Howard Schultz ก็คือว่าเริ่มต้นก็คือถามว่าก็ทำงานมาแต่ว่าตอนที่ว่ามากู้เงินสองล้านห้าแสนเหรียญเนี่ยมาซื้อกิจการ Starbucks
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้หนุ่มแล้วนะก็เริ่มมีอายุแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นคือหลายๆคนเนี่ยต้องคิดเสมอว่าเราเนี่ยไม่แก่เกินเรียนแล้วก็อย่าไปคิดว่าเราไม่พร้อมหรือว่าเรามีการศึกษาที่ไม่ถึงจริงๆทุกเรื่องนะอย่างที่บอกอะที่บอกช่างไปเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าพูดอีกศัพท์ภาษาหนึ่งเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ อืม
ซี อาร์ เอ็ม
ค่ะ
ก็เป็น Customer Relationship Management เป็นการจัดการรักษาให้ลูกค้ารู้สึกดี แต่ในอีกทางหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราอ่านหนังสือพวกนี้แล้วเราสามารถแปลงออกมาให้มันเป็นภาษาง่ายๆได้
ค่ะ
แสดงว่าพวกเราเนี่ยจะได้ข้อมูลข่าวสารหรือความรู้นี่อีกเยอะเลย
อืม
บางคนเนี่ยคือเห็นไหมอาจจะไม่อ่านแต่มีวิธีคือการฟัง
ค่ะ
พอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยจับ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 มาแล้วก็กลั่นกรองใหม่ให้กลายเป็นภาษาของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่ก็ได้อีกเหมือนกัน
อืม
นั่นคือเรื่องทุกเรื่องนะถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วเนี่ยสำคัญแค่อย่างเดียวว่าพวกเราอ่ะต้องมีจิตหนึ่งก็คือโฟกัส
ค่ะ
สองก็คือว่าต้องคิดบวกแล้วก็สามนี่คืออย่าไปเอาเรื่องร้ายๆลบๆเนี่ยเข้ามาในตัวมากนัก
ค่ะ
พวกนี้ถ้าเกิดมันเข้ามาเยอะเนี่ยคุณแน่นอนคือคุณไม่ไม่สามารถจะพูดดีได้
อืม
เหมือนกับเรื่องกำนันที่เราเคยเล่าไปแต่เราคงจะเล่าในที่นี้ไม่ได้เพราะมันหยาบมาก
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนิกตูดให้ได้
ใช่ไหม อ่าไม่ได้ไม่ได้มันเยอะไปคือกำนันอย่างที่บอกว่าคือเอ่อเจอทุกวัน
อ๋อ ค่ะ
พูดหยาบทุกวัน
อืม
พอมาวันหนึ่งกำนันก็ได้มีโอกาสไปเป็นสักขีพยานประธานสักขีพยานในงานแต่งงานของของบ่าวสาวคู่หนึ่งเขาก็เชิญกำนันขึ้นไปพูดอวยพรกำนันก็เออเอออาอาเอออาเป็นหน้าที่ครับสุดท้ายก็สบถออกมาด้วยคำหยาบแล้วบอกว่าเนี่ยเฮ้ยพูดไม่ออก
ค่ะ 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 เออ <laughs>
คือเพราะว่าอะไรชีวิตพูดหยาบมาทั้งชีวิตไง
ค่ะ
คนเราเนี่ยคือต้องระวังตรงนี้ให้ดีฉะนั้นคือต้องบอกเลยว่า
ก็บุคลิกเขาเป็นอย่างนั้นน่ะชัดเจน
เอาก็นี่ไง ก็ถึงต้องบอกว่า
อืม
เราอย่าคิดว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการจำกัด ศักยภาพเรา
ค่ะ
การศึกษาความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่นะครับทุกคนเนี่ยมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแต่ว่า
อือฮึ
คุณจะมีใจที่เปิดกว้างแค่ไหนกับความวิริยะอุตสาหะเนี่ยไอ้นี่นี่คือเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้
ค่ะ
ฉะนั้นคือเราต้องหาเรื่องใหม่ๆที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรา
อืม
เรียนรู้กับมันแล้วก็เอามาแปลงใช้
ใช่
บางทีนะเขาฟังคุณเขาอาจจะไม่ไม่ได้ว่าอินกับเรื่องนะแต่เขาเห็นว่าเออคุณเนี่ยมีความกระตือรือร้นเขาก็อาจจะซื้อก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ในเรื่องของความรู้นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีหลากหลายรูปแบบแหละ ทั้งอินเทอร์เน็ตที่เราบอกไป ถ้าเราใช้ในส่วนของการหาความรู้ต้องบอกว่า โอ้โห worldwide นะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว หนังสือ นะคะข่าวหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยทุกรูปแบบรวมถึงการฟัง แต่จะฟังอย่างไรให้ได้เป็นความรู้นะคะให้ได้เป็นเกล็ดเคล็ดลับที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับธุรกิจของเราก็เป็นอีก step หนึ่งค่ะ ของการเป็นผู้ประกอบการเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าค่ะ ยังมีอีกหลายหัวข้อรวมถึงมานำมาแปลงเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับเพื่อนช่างด้วยจะเป็นอะไรบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ